ดีค่ะ วันนี้หนูมาทำไข่ม้วนค่ะ อันนี้คือที่ทำไข่ม้วนเรากำลังทำอยู่ ขั้นแรกคือ ตอกไข่แล้วก็ใส่อะไรใส่ชีสอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นปูอัดแฮมอะไรพวกนี้ก็ได้กุนเชียง แล้วก็เอาไปทอด แล้วก็ใส่ไข่ลงไปก่อน แล้วก็เอา อันนี้นะคะลงไป แล้วเสร็จแล้วมันจะเด้งขึ้นมาเองค่ะ ระหว่างรอเราก็ทำนี่คือน้ำมันที่เราใช้ หยกคืออะไรคะ น้ำมันหยก เอาขึ้นมาให้ดูกัน นี่ไส้ของเราคือ ปูอัดนั่นเอง ควันขึ้นแล้วค่ะ เราเอาขึ้นเลย
เดี๋ยวมันดันขึ้นมาเองค่ะ อย่าไปใกล้นะคะ มันมีน้ำมัน
น้ำมันอันนี้
ใช่ค่ะ มันร้อน
วัตถุดิบเราอยู่ในนี้หมดแล้วค่ะ สัทธาได้ยังคะ มันปุ๊บขึ้นมาแล้ว ตอนนี้นะคะน้องๆเกิดปฏิกิริยานะคะ มันติดค่ะ มันอยู่ในนั้นค่ะ มันไม่ออกมาค่ะ มันออกมาแต่ไม้ค่ะ แล้วมันก็ไม่เด้งขึ้นมาด้วย ขนาดมันสีเขียวแล้วเนี่ย แล้วก็ ไม่มาลดนี่คือไข่ม้วนของนิยาค่ะ ไข่แตก ไข่แดงอาจจะแตกก็ได้